สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆในช่อง YouTube พระเครื่องลึกลับนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเป็น กะลาแกะนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเป็นศิลป์หลวงพ่อน้อยนะครับ ศิลป์ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนะ ถ้าเป็นอาจารย์ปิ่นเนี่ย หรือทางลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ ซึ่งกะลาเนี่ยนะก็จะมีความดำเงามันนะ เห็นไหมครับ ให้ดูรัก นะฮะ ถ้าดูรัก นะครับเก่าๆเป็นเนี่ยดูกะลาเก่าๆเป็นเนี่ย กะลาจะมีสีแดงๆดำๆคล้ำๆนะฮะ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ย ก็จะมีจานของหลวงพ่อนะพอเราเห็นอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บ นะเราก็จะเห็นจานอยู่สามแถวนะหนึ่ง สอง สามนะครับ ซึ่งกะลาเนี่ยนะครับ เวลาเรามองอย่างนี้เราจะเห็นเป็นด้านหลังเป็นเรียบๆไม่มีจาน แบบนี้เราจะเห็นจานครับเนี่ยจะมีจานอยู่สามแถวนะฮะ เรามาดูด้านหน้านะครับ <coughs> ด้านหน้าของราหูเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะบอกเลยว่า พุทธคุณนะ เอาพุทธคุณก่อน นะครับตามที่ผมได้อ่านประวัติมานะฮะ ก็แก้จากร้ายกลายเป็นดีนะครับราหูนะครับหลวงหลวงพ่อน้อยนะฮะ คือผมก็ มองดูแล้วผมก็หามานานนั่นแหละแต่ว่า ศิลปะเนี่ยนะครับ มัน ยังไม่ถึงแล้วก็บางทีก็ยังไม่เหมือนองค์ที่ผมนำมาเสนอเนี่ยนะฮะ อันนี้เพิ่งได้มานะฮะแล้วก็นำมา บูชานะครับ บูชาราหูนะเพื่อขอให้ราหูนี่ช่วยเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอให้ราหูช่วยนะฮะ นะครับ ให้ช่วยเมตตาทรัพย์สินเงินทองเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีให้ชีวิตพลิกนะครับ ไปในทางที่ความมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถ้าใครดูแล้วชอบคลิปผมนะฮะ ดูแล้วว่า เป็นศิลป์ของทางหลวงพ่อน้อยและศิลป์ของทางลูกศิษย์นะแนะนำกันได้นะฮะ น้อมรับคำติชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ